สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับที่ 24 นะฮะ วันนี้นะครับคลิปนี้ก็ลงในคืน 23 นะฮะ ซึ่งเป็นวันอมวสีนะครับวัน Copy Day อยู่นะฮะ ผมก็มองสังเกตนะครับใน วันที่จะเกิดเรื่องอะไรซ้ำๆกันจากนี้เป็น1เดือนเนี่ยนะครับก็คือวัน ของเงินพระจันทร์วันอมวสีนะครับ ผมสังเกตนะว่า มันมีผลประมาณ 2-3 วันนะฮะก็คือ สมมติวันนี้วันเสาร์ใช่ไหมฮะ วันที่ลงคลิปวันเสาร์นะฮะ วันศุกร์กับวันอาทิตย์นะครับ บางทีมันมีผลพวงมันด้วยนะ ก็เลยเพื่อนๆยังไง วันนี้วันอาทิตย์นะฮะ พยายามอย่าอารมณ์เสียนะหรือพยายามดูแลร่างกายให้แข็งแรงนะฮะบางทีผลพวงมันก็มีเกี่ยวพันนะครับจากนี้เป็น1เดือน มีผลไกลๆเหมือนกันนะหรือว่าถ้า อารมณ์เสียอารมณ์ร้อนทะเลาะเบาะแว้งกับใครรอบข้างหรือทะเลาะกับแฟนอะไรก็ตามนะครับ ก็ safe หน่อยบางทีมันจะมีเหตุต่างๆจากนี้ไป1เดือนนะครับ พอสังเกตส่วนตัวนะก็ลองนำไปใช้ครับแต่ถ้าวันนี้มีเรื่องอะไรดีๆ มีเรื่องให้สบายใจ มีอาหารทานอร่อย มันก็จะมีอะไรทานอร่อย มีสัญญาณบวกมีเรื่องดีๆให้ชื่นใจนะครับ ก็บวกไปอีก1เดือนกันนะ โอเคนะฮะเพื่อนๆก็ลอง อย่างน้อยเนี่ยอารมณ์ดีๆไม่ทะเลาะนะครับมันจะเป็นวัน อมวสีไม่อมวสีมันก็ดีเสมออยู่แล้วนะครับอะไรที่มันทำแล้วสบายใจหรือคุยอะไรกับใครแล้วรู้สึกมีความสุขนะครับ มันดีของมันอยู่แล้วนะฮะ โอเคนะครับ วันนี้ดาวพระจันทร์นะฮะ ยังโคจรอยู่ใน คู่กับดาวอาทิตย์ครับ อาทิตย์กับจันทร์นะครับอยู่คู่กันทีไรครับ มันก็เหมือนก็เล็กมันอย่าง วันจันทร์ดับนะครับเมื่อวันเสาร์ฉะนั้น ในช่วงระยะเวลานะครับของดาวจันทร์ ที่มันมาทรงหมดเนี้ย มันมักจะมีเรื่องอารมณ์หรือจิตใจ ที่สวิงแรงนะครับมันก็จะอารมณ์เสียง่ายบ้าง หรืออยู่ก็อารมณ์หงุดหงิดหรือว่าปากไวบางคนอารมณ์ดิ่งก็ดิ่งไวนะครับ อารมณ์ช่วงนี้มันสะกิดมันก็เรียกเซนซิทีฟเนาะ อะไรนิดนึงมันก็จะระเบิดได้ง่ายนะฮะ ฉะนั้นวันนี้ต้องระวังเรื่องอารมณ์นะครับใครพูดให้ยั่วยุโมโหก็ต้องระวัง ใครมาพูดกล่อมให้เรา เคลิ้ม น้อมอารมณ์เราไปในทางที่ไม่ถูกต้องก็เลี่ยงนะครับ หรือบางทีกิจกรรมทำอะไรก็ตามเราทำแล้ว ช่วงนี้ก็จะทำให้เราอารมณ์ไม่ค่อยดีง่ายนะครับ คือถ้าใครที่อารมณ์หงุดหงิดง่าย ช่วงนี้ก็จะหงุดหงิดบ่อย ใครที่ขี้โมโหนะครับช่วงนี้ก็จะหัวร้อนบ่อย ใครที่อารมณ์เย็นอารมณ์ดีช่วงนี้มันก็ไปกระตุ้นให้มีเรื่องดีๆอารมณ์เย็นๆขึ้นอีกนะฮะเห็นไหมมันจะไปกระตุ้นสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเด่นเนี่ย ให้เด่นขึ้นไปอีกนะครับ โอเคนะฮะ เราจะรู้ได้ว่าตัวเราหรือคนรอบข้างเราเนี่ย นิสัย ใจคอลึกๆเป็นอย่างไรเนี่ยให้สังเกตวันสองวันนี้นะฮะ เราจะรู้แล้วว่า ทำไมคนนี้ปกติอารมณ์ก็ปกติก็ธรรมดาอยู่เหมือนคนอารมณ์เย็นๆแต่อยู่ๆฮะก็มีเหตุปัจจัยนะครับที่ทำให้ อารมณ์ร้อนเราก็จะทายอ๋อโอเคแท้จริงลึกๆเขาอารมณ์ร้อนนะครับโอเคนะฮะ ต่อมาครับเรื่องของเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับคือเลข1นะฮะวันนี้เลข1นะ เลขต่อมาครับที่ใช้ดีพิเศษครับคือเลข4นะฮะ เลข1เลข4นะครับต่อมาคือเลข8นะครับ1 4 8 7นะครับ นี่คือเลขสำคัญนะครับในช่วงนี้นะฮะส่วนเลขที่เลี่ยงๆหรือว่าไม่ค่อยถูกโฉลกครับคือเลข0นะฮะ เลข0นะ ไม่ใช่เลข6นะฮะเลข0นะครับ ส่วนสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีแดงนะฮะ สีต่อมาครับคือสีม่วงนะฮะ สีต่อมาคือสีดำนะฮะ สีต่อมาสีเขียวนะครับ แดงม่วงดำเขียว สีที่เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้คือสีเทานะครับ โอเคนะฮะพอทราบเนาะ แล้วก็นะครับทิศทางนะครับ ซ้ายหรือขวา วันนี้ ก็ให้เลือกฝั่งขวานะครับถ้าต้องเลือกซ้ายขวา วันนี้เลือกขวานะครับ ส่วนบนล่างนะครับถ้าต้องเลือกทิศทางบนล่างนะฮะ วันนี้ให้เลือกด้านล่างนะครับด้านล่างนะ ถ้าต้องเลือกซ้ายขวาดี ไปซ้ายไปขวาเลือกซ้ายไปขวาดีเลือกขวานะฮะ บนล่างโอเคก็ไปล่างนะครับก็โอเคนะมันก็พอจะ ใช้ประโยชน์นะครับในการตัดสินใจได้นะครับถ้าเผื่อว่า เราต้องตัดสินใจโดยที่ ลังเลนะฮะ50-50 สองฝั่งเอาทิศทางเลือกแบบนี้แล้วกัน โอเคนะครับ แล้วก็นะฮะวันนี้นะครับนี่คลิปนะครับ ทักทายยามเช้านะฮะของวันก่อนนู้นนะครับผมพูดถึงเรื่องของ5ของต้องห้ามนะครับ ที่ ไม่ควรมีในบ้านนะฮะมันจะขวางโชคลาภครับมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องของฮวงจุ้ยต่างๆว่า ของบางสิ่งนะฮะ ถ้าไว้ในบ้าน มันจะมีเรื่องร้ายมากกว่าเรื่องดีนะครับ แบบนี้ในกรณี ของสมัยก่อนที่เขาความเชื่อกันนะยุคปัจจุบันอะไรที่เป็นเชื่อทั้งหลายแหล่นะฮะหลายอย่างเขาก็ ไกลๆหรือให้หายไปบ้างเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ สมัยก่อนเขาว่าถือเพื่อนๆดีไหม ยุคปัจจุบันก็มีนะฮะ เรื่องนี้ไม่ทำเพราะถือ ไปเช่นนี้ไม่ได้เพราะถือ พูดประโยชน์นี้ไม่ได้เพราะถือ หรือทำแบบนี้ไม่ได้เราถือนะครับ ถือไว้เพียบเลยนะฮะ เหมือนมาแจกตลาดนะฮะโอ้โหถือถุง อาหารถุงกับข้าวขนมนมเนยผลไม้หนักนะครับ ยุคปัจจุบันก็เลยวาง บางอย่างเขาก็เป็นความเชื่อนะครับก็แค่รับรู้ แล้วก็บางคนก็ไม่ได้ซีเรียสนะฮะทางก็ทำไป ถือก็ถือไปอะไรครับเพราะฉะนั้นนะครับ จังหวะลักษณะนะครับ เรื่องของฮวงจุ้ยนะครับเราก็ฟังไว้นะฮะใครเชื่อ ในเหตุผลต่างๆที่กล่าวมาในคลิปโอเคก็ว่ากันไปตามคลิปได้ แต่ถ้าใครที่ไม่เชื่อนะครับไม่เป็นไรฮะเอาตามสะดวกเราเพราะว่าแน่นอนมันเป็นข้อมูลความรู้อีกแบบหนึ่งนะว่าโอเคเขาสมัยก่อนเขา แบบนี้เขาไม่มีกันนะครับอะไรเงี้ยครับ เหมือน มีข้อหนึ่งนะฮะมี5ข้อนะ ยกตัวอย่างครับในคลิปนี้มีนะฮะ นาฬิกาตายนะครับนาฬิกาที่มันตายแล้ว คนสมัยก่อนเขาจะไม่ ให้มันตายนานเกินนะฮะ ถ้าถ่านหมดก็ใส่ถ่านนะครับ คือเห็นปุ๊บถ้ามันหยุดนิ่งนาน รีบซ่อมนะฮะ ใส่ถ่านถ้าถ่านไม่ได้ก็เอาไปซ่อมนะครับ คือ มีความเชื่อว่านาฬิกานะครับมันหมายถึงสรรพชีวิตนะฮะของบ้านนั้นคือวงจรชีวิตนะฮะปกติมันก็เดินของเขาอยู่นะฮะ ทุกวินาทีไม่ได้หลับไม่ได้นอน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันหยุดนิ่งนะครับ มันก็มีความเชื่อว่า มันเป็นสัญญาณเตือน ว่าบางสิ่งจะติดขัด บางสิ่งจะมีปัญหา บางสิ่ง จะเกิดเรื่องราว ที่มันไม่ค่อยโอเคที่มันไม่ดีนะครับ นี่ผมเคยเจอเหตุการณ์เกี่ยวกับนาฬิกาตายนะ มันบังเอิญก็ได้นะฮะหรือว่ามันพอดีกันก็ได้นะฮะ สมัยก่อนตอน นานแล้วนะฮะหลายสิบปีนะครับ มี บ้านผมก็จะมีคุณตานะ ไปโรงพยาบาลนะฮะ แล้ว ก็นอนได้สักนานอยู่นะฮะหลายเป็นเดือนๆนะฮะ อยู่วันที่สิ้นนะฮะก็กลายเป็น โอเคทำอะไรเสร็จปุ๊บนะฮะกลับมาบ้าน นาฬิกามันตายพอดีนะตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านนะฮะ มันตายในเวลาที่ คุณหมอนะฮะท่านเขียนนะครับใน ใบมรณะนะครับ เนี่ยฮะพอดีเป๊ะเลยนะครับก็มันแปลกดีนะฮะมันก็เป็นเรื่องที่ประหลาดนะครับ คือไม่ใช่มีใครเอาไปว่างที่จะเอาเข็มไปล็อกไว้นะฮะเพราะว่ามันเป็นวันที่มันยุ่งๆนะฮะ นี่ครับแล้วเจอเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับนาฬิกาเยอะเหมือนกันนะ มันก็เลยบางทีมันเป็นสัญญาณบางอย่างนะฮะอย่าบังเอิญไม่บังเอิญก็เถอะนะครับแต่ว่า ในความเชื่อเขาถือว่าสิ่งหนึ่งนะครับหนึ่ง อุปกรณ์หรือสิ่งของที่อยู่ในบ้าน แล้ว ต้องรีบจัดการด่วนนะฮะมันเป็นสัญญาณบอกกำลังจะเกิดเรื่องอะไรสักอย่างที่มันไม่ค่อยดี หรือเกิดเรื่องอะไรสักอย่างที่ลงร้ายนะฮะบางอย่างจะหยุดบางอย่างจะชะลอนะฮะโชคลาภมันไม่เข้าหรือว่า บางอย่างจะป่วยไข้หรือว่ามีเหตุให้ต้องสูญเสียอะไรบางสิ่งนะฮะ เนี่ยครับเพื่อนๆลองนำไป ใช้ดูนะลองดูครับมันมี5เรื่องครับแล้วแต่ละข้อ มันมีเคล็ดอะไรบางอย่างด้วยหรือถ้ามันจะร้ายเรื่องอะไรด้วยนะฮะตามหลักความเชื่อนะครับก็ลองฟังในคลิปนี้ดูได้นะฮะก็มี ครบถ้วนนะครับ5อย่างจริงๆมีมากกว่า5นะฮะผมก็คัดมานะฮะ คนสมัยก่อนมีความเชื่อหลายเรื่องนะครับ อะไรที่เรา บางเรื่องมันก็ไม่น่าจะ ขนาดนั้นก็เลยไม่ได้เอามาเล่าแต่อะไรที่มันคนก็ยังพอจะใช้ หรือพอจะเชื่อเรื่องนี้อยู่ก็เอามาเล่าให้ฟัง โอเคนะครับเพื่อนๆฮะลองเข้าไปดูนะฮะคลิปนี้ผมทิ้งไว้ข้างล่างลิงก์นะฮะ ขอบคุณ Super Thanks ครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์ตามสะดวกนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนนะครับที่เข้ามาเป็น member เป็นสมาชิกนะฮะขอบคุณที่ support ช่องนะครับ ดูดวง12ราศีครับ ชาวมังกรครับแล้วก็กุมภ์แล้วก็มีนนะครับเริ่มที่ราศีมังกรครับวันนี้คนมังกร มุมดาวพระจันทร์นะฮะโคจรได้ตำแหน่ง มรณะนะครับ วันนี้อารมณ์มันจะสวิงนิดๆนะฮะ บางทีแบบ ไม่ค่อยสบายใจนะแต่บางทีอาจจะไม่ค่อยสบายกายนะฮะ เหมือนก็ตื่นมาแบตมันเหลือครึ่งเดียวนะฮะลืมเสียบปลั๊กเมื่อคืน มันกลายไปว่า ช่วงนี้นะครับวันนี้ทำอะไรก็ตาม save save แรง save save ร่างกาย save save สมองนะครับเพราะว่า วันนี้ มันน่าจะมีเหตุให้ต้องแบบ ยุ่งๆหลายเรื่องหน่อยบางทีมีเกณฑ์การเดินทางนะฮะหรือว่ามีนัดหมาย บางทีมีกิจกรรมทำอะไรรออยู่แล้วนะครับก็จะมีกิจกรรมอะไรยุ่งๆนะฮะฉะนั้นไม่ใช่วันนี้ไม่ดีนะครับวันนี้ดี เพราะผลลัพธ์ต่างๆน่าพอใจ แต่ว่าเหมือนกับเหนื่อยเพลียล้าๆสะสมมาอะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นช่วงนี้ถ้า save ร่างกายได้โอเคทำอะไรได้ตามสะดวก ข้อสำคัญครับวันนี้เรื่องของใครทำงานนะครับ วันนี้จะระวังคนในที่ทำงานบางคนไม่มานะฮะหรือว่า เราต้องทำงานแทนคนอื่นนะฮะหรือว่าบางทีมีเหตุให้ต้องงานเพิ่มขึ้นมามันจะดูยุ่งๆหน่อยวันนี้นะครับโอเคนะครับแต่ภาพรวมไม่มีอะไรเสียหาย ทำได้ตามปกติ แต่ระวัง สิ่งที่ทำหรือสิ่งที่กำลังเดินทางไปมันยุ่งๆแค่นั้นนะครับเงินทองครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆเลยคือเรื่องการเดินทางแล้วก็เรื่องของบ้านครอบครัว มันหนีไม่พ้นนะครับช่วงนี้บางคนอาจจะต้องซื้อของเข้าบ้าน บางคนอาจจะต้องมีเหตุนัดหมายหรือว่ามี เหตุต้องพบเจอใครนะฮะก็ต้องมีการกินเลี้ยงเที่ยว หรือช็อปหรือซื้อนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกนะฮะมันค่าใช้จ่ายบ้านครอบครัวแล้วก็เรื่องส่วนตัว ซึ่งโอเคหมุนได้ก็สบายใจตรงนี้นะครับ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะฮะคนโสดครับ ใครโสดช่วงนี้ คุยกับใครคนจะรู้สึกดีชอบรู้คุยแล้วมีโอกาสสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ ส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วดาวความรักช่วงนี้เด่นนะครับมีอะไรก็ปรึกษาหารือช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาแก่กันและกันมีอะไรก็ พอจะพึ่งพานะครับพอจะช่วย อะไรก็ตามช่วงนี้ถือว่าเป็นวันที่เด่น มีเรื่องคิดทำหวังตั้งใจ ก็ได้อย่างที่เราต้องการ ชวดาวนะฮะในระยะนี้สิ่งที่เตือนนะครับ คือเรื่องคน ช่วงนี้จะเจอคนที่แบบ พูดไม่เข้าหูนะฮะ หรือผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดผิดวาจาเนี่ยช่วงนี้จะเจอนะฮะ มันก็จะยุ่งๆเหนื่อยๆหน่อยนะฮะ ข้อดีครับในระยะนี้คือ ถ้าใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลนะไม่สบายใจ เดี๋ยวมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาตรงนี้นะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมแฟนช่วงนี้ดาวความรักก็ถือว่าระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบาย หรือว่าถ้าช่วงนี้ใครที่โสดอยู่ระวังเจอคนที่มีคู่แฟนแล้วช่วงนี้ความรักอาจจะไม่ค่อย 100% นักนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่ มีเรื่องอะไรยุ่งๆหน่อยนะฮะ มันไม่ได้แบบมีเหตุให้ทะเลาะนะครับเพียงแต่ว่า มันต่างคนต่างจะมีภารกิจนะครับมันก็ไม่ได้โกรธกัน มีภารกิจของกันและกันมากกว่านะฮะ มุมดาวนะครับในระยะนี้ครับ ก็ห่วงอย่างหนึ่งคือ สุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ระวังคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายฮะแต่ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงดีนะ ทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษนะครับ แต่ข้อดีคือเสื้อผ้าช่วงนี้เน้นอะไรง่ายๆคือสีสดใสไว้นะฮะหรือว่าสีมงคลไว้นะครับใบหน้าให้เปิดสว่างสบายตานะครับ ชาวราศีกุมภภารกิจต่างๆงานเด่นการแก้ปัญหาเรื่องสำคัญได้ ใครที่ต้องทำอะไรก็ตามวันนี้เผื่อเวลานะครับ มันจะมี เรื่องต้องทำหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะฮะหรือว่าในเวลาพร้อมๆกันนะครับเวลาติดๆกันนะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครที่โปรแกรมแน่นนะครับบางอย่างอาจจะต้อง เร่งรีบกว่าปกตินะครับข้อดีคือสามารถ เร่งรีบได้นะฮะอะไรที่มันต้องทำต้องเคลียร์ต้องแก้นะครับมีคนช่วยนะข้อดีคือถ้ามี เรื่องเดือดร้อนทุกข์กังวลนะครับมีคนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหามีคนจัดการ เรื่องสำคัญสำคัญได้นะครับให้สบายใจตรงนี้ได้ จังหวะดาวนะครับช่วงนี้ระวังเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับมีดวงป่วยไข้ไม่สบายเล็กๆหรือว่ามีดวงแบบ ก็จะเรียกว่าโรคประจำตัวฮะช่วงนี้มันรบกวนเราได้ครับ มุมดาวอีกอย่างนะฮะที่เตือน ช่วงนี้คือคนนะฮะช่วงนี้ระวังเรื่องคน มันจะมีคนผิดนัดผิดสัญญาหรือพูดไม่เข้าหูหรือพูดให้ทำให้เราอารมณ์เสีย วันนี้ปัญหาไม่ใช่เรื่องอะไรคือบางทีใครบางคนนี่แหละ ทำให้เราอาจจะอารมณ์หงุดหงิดเล็กๆนะฮะคือบางทีพูดแล้วไม่รับผิดชอบ เราก็ไม่ชอบนะเพราะว่าจริงๆคนราศีกุมเป็นคนที่ รับผิดชอบในสิ่งที่ทำหรือในสิ่งที่พูดนะฮะก็เลยพอเจออะไรที่ตรงข้ามกันเราก็ไม่ค่อยชอบอารมณ์เสียนะครับฉะนั้นต้องระวังเรื่องคนใครรับปากต้องคอยรับระวังดีๆเตรียมแผนสำรองด้วย ต่อมาครับเรื่องเงินนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆคือบ้านและครอบครัว บ้านครอบครัวเรื่องส่วนตัวเล็กๆน้อยๆโอ้โหค่าใช้จ่ายวันนี้ครับ มันเป็นสิ่งที่จำเป็น คือใช้ได้หมุนได้ตามปกตินะครับเพียงแต่ว่า เราจะเจออะไรที่มันอันนี้ก็จำเป็นและอันนี้จำเป็น คือมีเรื่องจำเป็นบ่อยนะครับโอเคข้อดีคือมันหมุนเคลียร์แก้ได้มันก็ชื่นใจนะฮะ สุขภาพร่างกายครับช่วงนี้เตือนอย่างหนึ่งคือ คนในบ้านป่วยไม่สบายนะอันนี้ผมเตือนเสมอนะครับ แล้วก็ความรักนะฮะคนโสดครับดูดีเลยแหละนะฮะถ้าโสดคุยกับใครนะฮะ คนชอบนะครับคุยแล้วมันเหมือนกับ คุยแล้วเราสามารถ รู้ใจเขานะฮะมันก็คุยแล้วมันก็สบายใจขึ้นระหว่างกัน ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักช่วงนี้เด่นนะฮะ มีเรื่องที่แบบไม่สบายใจทุกข์กังวลหรือว่ามีเรื่องอะไรที่พึ่งพาอาศัยได้นะฮะมันดวงที่ช่วงที่แบบจับมือกันดี หรือพอจะพึ่งพาในเรื่องสำคัญสำคัญระหว่างกันได้นะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะ ระยะนี้ครับสิ่งที่ต้องเตือนอีกอย่างคือระวัง ใครที่เป็นผมเรียกว่าโรคประจำตัวนะครับช่วงนี้ใครที่เป็นโรคประจำตัวอะไรก็ตามมันปะทุขึ้นมาได้นะฮะ safe safe นิดนึงใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงดีครับ ดวงเด่นนะฮะ เราจะเห็นความเติบโตหรือพัฒนาการเขาเติบโตไว ก็อาจจะฉลาดไวไหวพริบดีนะฮะหรือมีเรื่องให้เราสบายใจพูดอะไรหรือว่ามีความฉลาดเกินวัยนะฮะ คือเนี่ยเราสอนนะครับให้เติบโตเขาก็เก็บเกี่ยว หรือว่าเขาก็เก็บเกี่ยวคำสอนเราดีนะครับ ต่อมาเรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้า ทูโทนสองสี ใบหน้าให้สะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมนะครับต่อมาชาวราศี มีน กิจกรรมการเดินทางเด่น เคลียร์แก้จัดการนะฮะหรือทำเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ ใครที่มีความกังวลหรือทุกข์ใจนะครับมันดีฮะมันมีตัวช่วย การจัดการปัญหาต่างๆเป็นไปได้ด้วยดีใครที่ทำงานเชิงรุกหรือว่ามีเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามช่วงนี้เน้นๆดีๆนะครับ ไม่อุปสรรคนะครับ อุปสรรควันนี้คือใช้งานใครยาก บางทีเราต้องทำด้วยตัวเองสำเร็จมากกว่า ช่วงนี้ระวังข้าวของเครื่องใช้นะฮะบางอย่างมันเสียหายพังมันมีค่าใช้จ่ายจุกจิก แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงเข้ามา ดาววาจาเด่นโอเคช่วงนี้ถ้าจะต้องพูดคุยนะฮะหรือว่าช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับ ดาววาจาเด่นอยู่เนี่ย มันเหมาะนะฮะกับการคุยเรื่องสำคัญกับคนสำคัญนะ จับเข่าคุยกันหน่อยหรือว่ามีเรื่องอะไรจะคุยกับผู้ใหญ่หรือกับคุณพ่อคุณแม่นะฮะหรือว่าใครที่เราต้องการคุยขอร้องขอความเมตตา เรื่องสำคัญเป็นพิเศษได้อยู่นะฮะ มันใช้งานคนยากแต่ไหว้วานคนหรือขอให้ช่วยเหลือเมตตาได้ ช่วยในดาวมีเสน่ห์นะครับคือทำแล้วเขารู้สึกคือเราพูดแล้วคนยังฟังนะฮะ ข้อต่อมาครับระยะนี้คือเรื่องของ เงินนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆคือบ้านและครอบครัวครับหลักๆเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นคนฟุ่มเฟือยแต่ว่า มันมีเรื่องของข้าวของเครื่องใช้บางอย่างเสียหายพังนะฮะหมดพอดี มันเป็นค่าใช้จ่ายที่แบบ จำเป็นนะครับช่วงนี้ก็ save save นิดหนึ่งนะฮะอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อนะเบรกเบาๆนิดหนึ่งเพราะว่า เดี๋ยวเวลาที่เหลือนะฮะจนถึงสิ้นเดือนนะฮะมันมีรายจ่ายฉุกเฉินฉับพลัน เข้ามาอีกนะฮะเดี๋ยวเรารู้เองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เก็บกักๆไว้ก่อน ใครค้าขายครับช่วงนี้นะครับมันจะอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์เสียเล็กน้อยนะหรือว่ามีคนกวนประสาทหรือมีคนพูดไม่เข้าหูนะฮะฉะนั้นนี่ต้องหนักแน่นมั่นคงนะครับ ความรักนะฮะคนโสดวันนี้ดูดีครับ คือโสดแล้วชอบใครนะฮะให้คุย คุยแล้วมันยาวได้เลยครับคุยต่อยาวๆได้ แล้วก็คนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักเด่นนะครับ มีอะไรพึ่งพาอาศัยวานให้ช่วยหรือว่ามีเรื่องอะไรที่สำคัญสำคัญนะฮะพอจะ วานให้ช่วยหรือดูแลแก้ปัญหานะครับช่วงนี้ดาวเด่นเรื่องของ ดาวความรักนะครับพึ่งพาได้ก็โอเคแล้วนะ แล้วก็ช่วงนี้ จุดเด่นนะฮะคือ ถ้าใครโสดช่วงนี้มีเสน่ห์นะฮะคุยกับใครคนรู้สึกดีนะก็คุยสานต่อยาวๆได้นะครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ระวัง ป่วยไม่สบาย หรือมีเรื่องไม่สบายใจนะครับ มีเรื่องอะไรในใจนะฮะช่วงนี้พยายามอยู่ใกล้ๆนะครับหรือว่าพยายาม แสดงความเป็นเพื่อนนะครับอยู่ข้างๆนะครับ คือไม่ต้องแบบ สอนสั่งอะไรเยอะนะฮะรับฟังมากๆนะครับ ต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายตัวเองครับช่วงนี้ระวังปวดหัว จุกเสียนท้อง ป่วยเพราะอาหารท่านที่ไปสวครับระวังอาหารเป็นพิษนะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าครับเน้นสีเข้มๆใบหน้าแต่งหน้าสดใสสบายตาร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีครับมันกระตุ้นโชคลาภนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะครับท่านที่ฟังเวลาใดก็ตามมีความสุขมากๆเดินทางปลอดภัยแล้วก็ ฟันฝ่าทุกอุปสรรคได้ด้วยดีครับเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ